คุณเบียร์ครับตอนนี้รถบรรทุกในวงการรถบรรทุกเนี่ยออกสู่ท้องตลาดเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยขายรถบรรทุกใหม่ประมาณสักกี่คันได้ หลักการซื้อรถมือสอง รถบรรทุกต้องดูอะไรครับ
อืม มือหนึ่งว่าแพงมือสองก็ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่อย่างจริงรถบรรทุกป้ายแดงจริงๆประกันเนี่ยแตะแสนนะพี่
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ็มครับ
ใครๆก็ประมูลได้นะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับเรามาทำคอนเทนต์ในเรื่องของรถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกซึ่งผมไม่มีความรู้เลยในเรื่องของรถบรรทุกนะครับ ก็เลยเชิญทางคุณเบียร์
ครับผม
คุณเบียร์ทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้
อยู่เงินติดล้อครับผม
คุณเบียร์ครับ ตอนนี้รถบรรทุกในวงการรถบรรทุกเนี่ยออกสู่ท้องตลาดเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยขายรถบรรทุกใหม่ประมาณสักกี่คันได้
จริงๆถ้าโดยจากจะเรียกว่า target
ครับ ครับผม
ของทางแบรนด์ทางจริงๆแบรนด์หลักของประเทศไทยของเราก็คงหนีไม่พ้นอีซูซุฮีโน่
อ่า
นะครับจริงๆก็บวกลบผมคิดว่าน่าจะมีทั้งปีเนี่ยน่าจะอาจจะไม่เยอะมากนะครับอาจจะมาสัก 5-6 หมื่นคัน
ครับ ครับ
โดยประมาณใช่ครับถ้าถามตัวรถจดทะเบียน
อ๋อ
เนี่ยจริงๆก็ล้านกว่า
อ่า
ล้านกว่าครับไม่ได้เยอะมากถ้าเราดูไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอเราบอกว่ารถใหม่มันประมาณ5-6
อ๋อ
หมื่นคันนะครับพี่เอ็ม
อ่าฮะ
ทำให้จะบอกว่ารถมือสองเนี่ยมันยังล่องลอยวนเวียนอยู่ในตลาดเนี่ย
ประมาณล้านเท่าไหร่ต้นกลางปลาย
กลางๆครับประมาณล้านสี่ล้านห้าใช่ครับ
กลางๆแปลว่าเรามีรถบรรทุกรถหัวลากเทรลเลอร์พวกนี้เนาะรวมรถเมล์ไหมรถเมล์รถบัสไหม
ใช่ครับ ไม่รวมครับไม่รวมครับ
ไม่รวมใช่ไหม
ไม่รวมครับ
ก็รถบรรทุกต่างๆที่ใช้เป็นการพาณิชย์เนี่ยอยู่ประมาณ1,500,000 คันที่วิ่งอยู่ในประเทศไทย
ครับ
แล้วถ้าเป็นรถเมล์รถบรรทุกไอ้รถเมล์รถบัสพวกนี้ตัวเลขไหม
แต่คิดว่าไม่เยอะมาก
อ่า
เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ไปอยู่ทางภาครัฐ
อ่า
ซะส่วนใหญ่อะนะครับ
โอเคแปลว่ารถใหม่รถบรรทุกก็อยู่ประมาณ
ล้านกว่า
เทรลเลอร์ประมาณ 550,000 กว่าคันต่อปีนะครับแล้วรถมือสองล่ะรถบรรทุกซื้อขายกันประมาณสักกี่คันต่อปีครับ
50,000กว่าคัน ครับ โอ้รถมือสองนี่จะบอกว่าเยอะเยอะเยอะมากครับสมมุติว่าตีซะรถใหม่50,000
อ่าฮะ
รถเก่าก็สัก50,000เหมือนกันที่มีการซื้อขายกันอยู่
ต่อปี
ใช่ครับ
50,000 คัน
ใช่ครับคิดว่าค่อนข้างเยอะคิดว่าใกล้เคียงกันครับ
โอ้ 50,000 คันก็เฉลี่ยประมาณสักเดือนละ5,000 คัน
ได้ได้อยู่ครับคิดว่าน่าได้อยู่
4-5,000 คัน รถยนต์เนี่ยรถใหม่800,000 คันถ้าเป็นมือสองเนี่ยปีนึงมา2 ล้านคันนะครับธุรกิจนี้มา600,000
ครับ
ล้านก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ในส่วนรถบรรทุกเนี่ยต้องถามทางคุณเบียร์แล้วแหละเพราะผมไม่มีความรู้จริงๆนะครับโอเคขายรถใหม่ประมาณ50,000 กว่ารถเก่าประมาณ50,000 กว่าคันแบรนด์หลักน่าจะเป็นอีซูซุกับฮีโน่
ใช่ครับ
หลักๆฮีโน่กับอีซูซุนี่กินส่วนแบ่งประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ ในตลาด
อ๋อจริงๆนะจริงๆน่าจะมีเกือบ70%ครับ
70% โอ้โหเยอะมากเลยนะ
ใช่เยอะมากครับ ใช่ครับ
ถ้าเป็นโตโยต้าฮอนด้าอีซูซุอ๋อมันก็ตอนโตโยต้าฮอนด้าอีซูซุถ้าเป็นรถเล็กก็อยู่มาสักใกล้เคียงนะ 60 60 70%เหมือนกัน
เขา ใกล้เคียงครับก็เกณฑ์ market share แทบจะหมดแล้วล่ะ
อ๋อเจ้าใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ หลักการซื้อรถ มือสอง รถบรรทุกต้องดูอะไรครับ
อืม ครับดูคัสซีอะไรเงี้ยเหมือนปกติ
ภาษี
คัสซีปกติแล้วก็อย่างปัจจุบันเนี่ยคนก็ไม่ได้เล่นรถเก่าจนเกินไปแล้ว
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
นะครับแบบว่ารถดูอาจจะสัก6 ปี7 ปีเลขไมล์สักประมาณสัก3-4 แสนอะไรประมาณเนี้ยก็
รถบรรทุกนี่ปีหนึ่งวิ่งมากี่กิโลอะเออผมไม่รู้จริง
ผมว่าเดือนหนึ่งเขาก็ไปเกือบเกือบแสนแล้วนะผมว่า
ฮะ เดือนเกือบแสนเหรอ
น่าจะมีแล้วนะ
โอ้โห รถยนต์นะครับเดือนหนึ่งถ้าเป็นรถยนต์ปกติเนี่ย20,000โลรถกระบะประมาณเดือนละ40,000โลแต่อันนี้รถบรรทุกเดือนละแสนโล
ครับ เกือบเกือบได้ครับแต่
เพราะว่ามันเหมือนรถแท็กซี่อะเนาะ
ใช่ครับเป็นรถทำงาน
มันต้องวิ่งทั้งวันทำงานทั้งวันนี่รถบรรทุกมันวิ่งได้ขนาดไหนเนี่ยมันวิ่งได้กี่ล้านโลเนี่ยโอ้โหงงฟังตกใจ
ใช่ใช่ ใช่ครับ คือถ้าบอกว่ารถบรรทุกเนี่ยมันเหมือนแอบเหมือนพระเครื่องนิดนึงครับพี่เอ็มคือ
เออ
อย่างรถเล็กเนี่ยเราก็จะเห็นเนาะโฉมมันเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นดีแม็กเป็นอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอรถบรรทุกเนี่ย
อ่าครับครับครับ ครับครับ อ่า
สมมติหัวเรียกว่าหัวเก่งแล้วกันหัวเก่งแล้วก็ตัวถังเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หัวเก่าเอ้ย
อ่าฮะ
กูเปลี่ยน ไปซื้อหัวเชียงกงมาใส่ใหม่ให้หัวมันดูทันสมัยก็ทำได้
อ๋อ
กระบะมันเริ่มไม่สวยแล้วสมมตินะครับเป็นแบบของเดิมมันสนิมกิน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เปลี่ยนใหม่ได้ถามว่าเราวิ่งในบองท้องถนนเนี่ยพี่เอ็มจะรู้ไหมว่า
เออ
ไปแงะดูคัสซีมันว่าคัสซีเนี่ยปีพศอะไร
เดี๋ยวนะแปลว่ารถปีเก่าปีใหม่เนี่ยหลักของมันคือดูที่คัสซี
ใช่ครับ
ว่าไอ้คัสซีคือโครงของมันในทีมงานของทีเซิร์ฟของมันนะ
ใช่ใช่ครับไอ้แท่งเหล็กเนี่ยแหละ
คัสซีตรงไหนก็ไม่รู้ แท่งเหล็กตรงกลางของมันนี่นะคือคัสซีนั่นคือจะบอกรุ่นยี่ห้อปีของมัน
<laughs> ใช่ ใช่ครับว่าจริงๆเนื้อแท้ของมันเนี่ยมันคือเป็นรุ่นไหนใช่
อ่า แต่คนเนี่ยไปเปลี่ยนหัวเอาถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
ฉะนั้นไอ้เปลี่ยนหัวเอาถ้าเปลี่ยนหัวอย่างเงี้ยเปลี่ยนเพื่ออะไรอ่ะ
หลายกรณีครับพี่เช่นแบบสมมุติถ้าแบบตรงไปตรงมานะครับก็คือ
อืม
หัวเก่ามันชำรุดแล้วมันไม่สามารถหาอะไหล่มาทดแทนได้
ทั้งหัวเลยเหรอ
ทั้งหัวเช่นสมมุติไป ชนหมูหมากาไก่มาแล้วมันพังเกินไป
อ่า
ทำไม่คุ้มยกใหม่ไปเลย
แต่เวลาจัดไฟแนนซ์ก็ต้องดูที่ คัสซีก็แปลว่าทางเงินติดล้อเนี่ยดูที่ body ภาพรวมทั้งหมดไม่ได้ดูคัสซีอย่างเดียว
คือรถมันใช้งานพี่เอ็มพูดงี้ดีกว่า
อ่า
รถมันใช้งานครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ามันยังใช้งานได้เราก็มองว่ามันยังทำธุรกิจได้
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับ
คือมันเปลี่ยนหมดยกเว้นคัสซีอ่ะยกเว้นเหล็กไอ้ตรงกลางถูกไหมแต่แม่งเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนหัวเปลี่ยนท้ายหมดเลยเออมันเปลี่ยนซะขนาดนี้มันก็ซื้อเหมือนซื้อรถรุ่นใหม่แล้วแหละ
<laughs> ใช่ใช่ แปลง ใช่ใช่ครับ
อ๋อ เอ้ผมถามเลยสิไอ้รถบรรทุกเนี่ยเทรลเลอร์หรือเขาแยกเกรดของรถบรรทุกไหมเออมันแยกยังไง
ถ้าเรามองแบบเร็วๆแล้วกันนะครับถ้าที่เราเปรียบเทียบอยู่ก็คือจริงๆอะเราให้ราคาตามเขาเรียกว่าอุปกรณ์หรือประเภทรถอยู่
อ่าอ่า อ่าฮะ
พูดอย่างนี้ก่อน
ครับ
นะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ว่ารถไปทำดินอย่างเงี้ยไปทำบ่อดินอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นรถที่ยกเทดำได้
อ่ะ คือรถดำ
รถดำ
โอเคผมมีความรู้นะผมไม่ค่อยรู้ผมว่า10
สับ
ล้อไม่กับ10 ล้อก็คือรถดำ
รถดำธรรมดาที่เราเข้าใจนี่แหละใช่
อันที่หนึ่งเลยแต่มันมีดำได้กับดำไม่ได้ป่ะ
ดำไม่ได้จริงๆหน้าตาดูคล้ายๆกันเนาะใช่ไหมมันจะมีเขาเรียกก็ต่อมาก็จะเป็นคอก
อ่า
เป็นคอกนี่ก็ตรงไปตรงมาครับบางทีไปขนพืชผลการเกษตรอะไรที่มันแบบ
อ๋อ โอเค โอเค
ไม่ต้องยกเท
คอกนี่สิบล้อสิบล้อมันดำได้ทุกคันป่ะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่รุ่นของมัน
โอเคแปลว่าสิบล้อคอกก็มีสิบล้อดัมก็มีแต่เราแยกเป็นคอกกับดัม
ดัมก็มีใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคประเภทรถก่อนคอกกับดัมอ่ะโอเคแล้วมีประเภทไหนอีก
ครับ ถ้า basic อันนี้ที่เห็นง่ายๆอาจจะแบบนึกถึงสระบุรี
อ่าฮะ
ลงปูนก็จะเป็นเขาเรียกพื้นเรียบพื้นเรียบพื้นเรียบหรือท้ายลาดขนแท่นปูนหรือก่อสร้างอะไรพวกนี้หรือปูนเป็นถุงๆก็แล้วแต่ เนี่ยพอเห็น
เป็นรถเทรลเลอร์แต่พื้นเรียบใช่ไหมหรือเป็นสิบล้อ
เป็น10 ล้อเนี่ยแต่เราเรียกพื้นเรียบมากกว่าเรียกท้ายลาด
พื้นเรียบไม่มีข้อซ้ายขวา
ใช่ครับเพราะว่าตัวของที่วางเนี่ยมันหนักของมันเองอยู่แล้ว
อ๋อโอเคมีรถคอกรถดำพื้นเรียบโอเคแล้วมีอะไรต่ออีก
นะครับ ใช่ใช่ครับ กลุ่มหัวลาก ก็คือแต่หัว
อ๋อเทรลเลอร์ป่ะใช่ไหมเขาเรียกว่าเทรลเลอร์ไหมหัวลาก
คล้ายๆคล้าย จริงๆจริงๆเทรลเลอร์กับหัวลากใกล้เคียงกันครับแต่ว่าหัวลากเนี่ยให้มองให้เห็นง่ายๆก็คือที่เหมือนท่าเรือ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์
อืม อืม
แต่เทรลเลอร์เนี่ยบางทีมันขนอย่างอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนอกเหนือกว่านั้นก็จะเป็นรถเฉพาะกิจครับเช่นแถวบ้านเรียกว่ารถน้ำมันรถสูบส้วม
อ่าอ่าอ่า
รถโม่ปูน
อ่า
อะไรพวกนี้รถก๊าซอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค ไอราคาป้ายแดงของรถประเภทแต่ละเนี้ยมันราคามันอยู่
ออกห้างมาเนี่ย
ออกห้างมันจะราคาประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมไม่
โอ้จริงๆ 2-3 ล้านอยู่แล้วครับพี่เอ็มในป้ายแดงนะครับป้ายแดงยังไม่รวมตัวเขาเรียกตัวถังนะเนาะว่า
อ่า ครับ
อย่าง step ของป้ายแดงเนี่ยคือมันจะแตกต่างกับรถเก๋งเนาะรถเก๋งเนี่ยแบบพี่เอ็มไปช็อปโตโยต้าพี่เอ็มบอกว่าแหมมีส่วนลดมีแถม
ครับ
skirt ไหมมีนู่นมีนี่ไหม
อืมอืม อ่าอ่า
รถบรรทุกมันไม่ใช่แถม skirt นะพี่เพราะว่าตอนที่ไปซื้อเนี่ยมันมีแค่หัวกับไอ้แท่งเหล็กคัสซีเรียกว่ารถเปลือยอะนะครับมันมีแค่นี้หัวเก๋งคือรู้ว่าเป็นหัวอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นโฉมคือเป็นคัสซีไปเปลือย
ครับ ครับ อืม อืม อืม
คำถามที่เซลล์ก็จะถามต่อว่า คุณพี่จะเอารถไปวิ่งอะไรโอเคพี่ไปวิ่งขนสินค้า
อ๋อ อืม
อาหารทะเลมหาชัยโอเคงั้นพี่ต้องทำตู้เก็บความเย็นตู้เย็น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นรถบวกกับอุปกรณ์ก็คือตัวถังเนี่ยใช่ครับ
อุปกรณ์เสริม เขาซื้อหัว กับตัวถัง
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วไอ้จะขนอะไรก็ไปว่ากันใส่ข้อใส่นู่นใส่นี่น้ำอะไรก็ว่ากันไปอ๋อ
ก็ไปว่ากัน ใช่ใช่ฮะ
รถพวกนี้อ่ะบรรทุกพวกนี้กี่ปีเปลี่ยนกัน
มันอยู่อายุมันยังไงใช่ไหมครับพี่เอ็มคือ
เออเออเขาใช้แล้วเขาเปลี่ยนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย
ต้องบอกว่ามันจะมีอยู่ สองกลุ่มต้องพูดงี้ก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเราเห็นอย่าง รถเปรียบเทียบรถไปรษณีย์แล้วกันนะครับขออนุญาตพาดพิงแล้วกันนะครับอย่างรถไปรษณีย์เนี่ยผมก็จะคุยกับน้องๆสังเกตว่า
อ่าฮะอ่า อืมอืม อืม
เราเคยเห็นรถไปรษณีย์
ครับ
สนิมกินบ้างไหม เราไม่เคยเห็นนะพี่เอ็ม
อืมใช่
รถมันจะใหม่มากก็จะบอกเราก็จะไปเจอว่ากลุ่มบางธุรกิจเนี่ยเขาจะมีสัญญาจ้าง
อืม อืม
แล้วเขาก็จะบอกเลยว่ารถที่เข้าร่วมธุรกิจเนี่ยต้องไม่เกินกี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนรถเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับสัญญาจ้างเป็นที่ตั้งอันที่หนึ่งก่อน
อ๋อ ครับ อ่าฮะโอเค
นะครับสมมุติว่าโอเคถ้าไม่เกี่ยวกับสัญญาจ้างสมมติว่าสัญญาจ้างเขา5 ปีหรือ10 ปีอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ
โอเคเข้าใจ
step หนึ่งส่วน step 2ว่าอายุมันใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
อืม
จริงๆถ้าพอปลดระวางจากรถที่เขามีสัญญาจ้างมาสมมติว่า5
อืมอืมอืม
ปีพอเขาปีที่6เขาขายต่อเต็นท์มือ2ก็จะไปซื้อมาแหละอาจจะมาประมูลกับพี่เอ็มนี่แหละ
อืม อืม อื
นะครับซึ่งเขาก็จะไปรีบิวต่อ
อืม โอเค
มันก็ยืดไปอีก
โอเคแปลว่ารถพวกเนี้ยเวลาเขาจะ turn อะไรเงี้ยครับก็หนึ่งดูที่สัญญาสัญญาจ้างอาจจะ4ปี5ปี10ปีก็ครบสัญญาไปก็ขายทิ้งไปเอารุ่นใหม่มากับ2ก็คือใช้จนเขาเรียกว่าใช้จนคุ้มอะเนาะใช้จนคุ้มอะเนาะส่วนใหญ่เขาก็แต่พวกนี้อายุรถไอ้รถพวกนี้มันใช้ได้ถึงแบบกี่ปีครับ20ปีไหมผมไม่
แล้วแต่ ขายทิ้ง ใช้จนคุ้ม ครับ จริงๆจริงๆผมว่าเกินนะครับพี่เอ็ม
เกิน20ปีอีก
เกินครับถามเต็นท์ dealer ที่เป็นพันธมิตรของเราเองเนี่ยถามบอกว่าปัญหาของพี่ตอนนี้คืออะไรพี่เห็นผมเห็นพี่ขายดีแต่ทำไมแบบช่วงหลังมันมี
อ่าอ่าอ่า
พี่มีลูกค้าแต่พี่หารถไม่ได้เพราะคนที่มีป้ายคนที่มีรถเก่าอยู่
อ๋อ อ่าฮะ
พอรถใหม่มันไม่มา
อ่าฮะ
รถเก่าที่เขามีอยู่
ราคาสูงขึ้น
ฉันจะขายออกไปยังไงล่ะฉันก็ไม่อยากขายใช่ไหมเพราะพอรถใหม่มันก็ไม่เข้ามาเติม
เออ เออ อ๋อก็ใช้ต่อไป
ใช้ต่อไปก่อนเพราะว่ารถใหม่พี่ยังไม่ได้พี่ก็ไปขายต่อมาที่เต็นท์
อ่าฮะ
คราวนี้เต็นท์พอซื้อเข้าซื้อแพงขายก็ขายแพง
อ่า
อะไรประมาณนี้กลายไป
แปลว่ารถมือสองตอนนี้ก็แทบจะไม่ค่อยขาดทุนเท่าไหร่พูดง่ายๆถูกไหมเพราะราคาค่อนข้างดีมากใช่ไหมยอดจัดก็สูงมากเลย
ไม่ขาดทุนครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าเป็นภาวะปกติที่ไม่ใช่โควิดล่ะครับสมมุติว่าเราซื้อรถอีซูซุมาหรือฮีโน่มาราคา1 ล้านบาท
เลขกลมๆไปครับ
ใช้ไปสัก5-6 ปี
ครับ
ราคาเหลือประมาณเท่าไหร่
จริงๆถ้าโดยปกติมันใกล้เคียงกับรถเก๋งแหละแต่ถามว่ามันค่อนข้างจะดีกว่า
อืม
คือมันค่อนข้างสมมติว่าอย่างปกติอย่างพี่เอ็มก็ทราบอยู่แล้วถ้าเป็นรถเล็กเนาะ
อ๋อ อืม
1 ล้านเนี่ยลงมาอย่างน้อยก็ 30% เหลือ 700,000 อะไรอย่างเงี้ย
30% อ่าอ่า ครับ
อันเนี้ย700,000เนี่ยเป็นที่ตั้งแต่ถ้าเกิดรถใหม่มันไม่มีมันอาจจะขยับขึ้น
อ่ะโอเคแปลว่าก็ลงประมาณสัก30% สำหรับรถที่แบรนด์นิยมแต่ถ้าไอ้แบรนด์รองๆซึ่งเราไม่เอ่ยพูดถึง
ใกล้เคียงกัน ปกติ เราไม่พูดถึงแล้วกัน
ตอนนี้ รถบรรทุกเนี่ยมีกี่แบรนด์
โอ้โหจริงๆเยอะมากครับจริงๆค่ายดังๆเขาเรียกว่าเจ้าสัวนะก็มีนำเข้ามาเหมือนกันเนาะเดี๋ยวได้เห็นเราเห็นได้ข่าว
อืม อ่าเป็นแบรนด์จีน
เป็นแบรนด์จีน
แบรนด์จีนอ่า
นะครับก็จริงๆส่วนตัวผมก็อยากเชียร์นะเพราะว่าคืออะไรที่มันหลากหลายมันก็ดีกับผู้บริโภคแหละแต่ว่าพอเอาเข้าจริงผมเคยไปถามแบบเฮียที่เป็นเจ้าของเต็นท์หลายทีอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเคยซื้อมาเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืม
ซื้อมาแล้วเป็นรถรักเจ้าของครับก็คือไม่ไปไหนเลย <laughs> นะครับก็คือขายยากใช่ใช่ครับ
ไม่มีคนซื้อขายยากแม่งก็อยู่เจ้าของยาวเลย
<laughs>
แปลว่ารถที่เป็นแบรนด์หลักก็ราคาตกน้อยถ้ารถที่เป็นแบรนด์รองหน่อยก็ราคาก็ตกเหมือนรถเก๋งเลยอาจจะตก 40-50%
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
และถ้าเป็นแบรนด์จีนกับแบรนด์ยุโรป แบรนด์ยุโรปจะแข็งกว่าไหมณปัจจุบัน
จริงๆแบรนด์ยุโรปค่อนข้างยังมีภาษีกว่าครับพี่
แบรนด์จีนก็จะ หาเยอะ
ใช่ครับถ้าในมุมของการขอสินเชื่อหรือว่าการใช้บริการสถาบันการเงินเนี่ยจริงๆแบรนด์จีนเนี่ยเข้าใจว่า
ครับครับ
น่าจะมีธนาคารปล่อยป้ายแดงอยู่แต่มือสองที่พอมาเป็นรถมือ
อืม
second hand แล้วเนี่ย
นะฮะ
ค่อนข้างหาคนจัดยากนิดนึง
อ๋อ
นะครับก็อาจจะมีนะครับผมอาจจะไม่รู้แต่ว่าเท่าที่
อ่าฮะ
main player อะไรเงี้ยผู้เล่นยังน้อยฮะ
ครับ ประกันเป็นไงมันแพงมากน้อยแค่ไหนเออ
โอ้โหจริงๆประกันเนี่ยต้องบอกว่าพอมือหนึ่งว่าแพงมือสองก็ยิ่งแพงก็ไปใหญ่อย่างจริงรถบรรทุกป้ายแดงจริงๆ ประกันเนี่ยแตะแสนนะพี่ ทำไปเล่นไปพอรถมือ2เนี่ยจริงๆจริงๆมันก็ drop ลงมาบ้างแต่ว่า ถ้าวงเงินหรือทุนประกันสูงๆเนี่ยจริงๆก็มีใกล้เคียงแสนเหมือนกัน70,000 80,000อย่างเงี้ยเราอาจจะมีให้เห็นในรถมือ2ถ้าเป็นไฟแนนซ์ทั่วไปเนี่ยก็จะแบบว่าสมมติว่าพี่เอ็มมีเงินดาวน์200,000สมมตินะครับมี200,000พี่เอ็มเตรียมไว้อีก100,000ค่าประกัน
ฉะนั้นเพื่อนๆครับทางคุณเบียร์ก็ให้ความรู้ไปแล้วนะครับว่ารถใหม่ราคาเท่าไหร่มือ2ราคาเท่าไหร่หากตกราคาเท่าไหร่วิธีการดูรถมือ2เป็นยังไงฉะนั้นปัจจัยพวกนี้ครับ ทุกอย่างอยู่ที่ราคา นะครับสภาพแย่ราคาถูกสภาพดีราคาแพงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบียร์มากนะครับที่มาให้ความรู้นะครับให้สาระนะครับในเรื่องของรถบรรทุกนะครับของเพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับเพื่อนๆชอบนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับทางผมและคุณเบียร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้นะครับทำคลิปสนุกมากเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญไปใหม่
ครับผม ได้ครับพี่ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนนะครับในส่วนของ SIA นะครับเรามีผลิตภัณฑ์น้ำยานะครับทำความสะอาดรถยนต์นะครับทั้งล้างรถทำความสะอาดอเนกประสงค์เคลือบเบาะน้ำยาเคลือบเงาล้อยางน้ำยาเคลือบทำความสะอาดเครื่องยนต์มี5สินค้านะครับเพื่อนๆสนใจก็สามารถ inbox หรือติดต่อผ่านช่องทางของสยามอินเตอร์ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับ